เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าได้เห็นคลิปเนี้ยก็งานเขาเลิกไปแล้วอะนะ ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขาจะมีโซนต้นไม้ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขานำต้นไม้ดีๆเนี่ยมาจำหน่ายกันจำนวนมากเลยนะ มีต้นไม้หลากหลายมาก บางต้นเนี่ยแทบไม่รู้จักเลยอ่ะ มีต้นไม้แปลกๆก็เยอะที่สำคัญราคาดีมาก ก็ลองเข้ามาดูนะทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยเขาจะมาขายกันอยู่นี่แหละ โซนเนี้ยก็จะอยู่ริมถนนริมที่จอดรถเลยอ่ะนะ แล้วก็จะมีพวกผลไม้ที่เขาเอามาขายด้วย มีเมล็ดพันธุ์ต้นไม้หลากหลายมาก ก็เข้ามาดูกันได้ เมื่อมาถึงแล้วคุณจะตกใจว่าทำไมราคามันดีขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาขายกันได้ยังไงก็ไม่รู้ราคาแค่เนี้ย ไม้บางชนิดนี่หายากมาก เขาก็มีขายนะ ส่วนบางชนิดเนี่ยมีจำนวนไม่มากนะ มีไม่กี่ต้นหรอก เขาก็นำมาขาย แล้วก็จะมีแปรรูปอย่างปุ๋ยอย่างดินเนี่ย อย่างร้านเนี้ยมาจากอยุธยานะ เขาก็นำมูลไส้เดือนกับน้ำไส้เดือนเนี่ยมาจำหน่ายขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนของมีดน่ะ ก็จากอยุธยาเหมือนกันนั่นแหละ จากอรัญญิกก็นำมีดมาขาย อยู่ในโซนต้นไม้แห่งนี้เนี่ยแหละ
ก็จะมี
พวกพืชผักสมุนไพรมากมายนะ แม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ แล้วก็สมุนไพรต่างๆ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหากันดูได้นะ อย่างผักเคลก็มีนะ เนี่ยพืชผักสมุนไพรหรือว่าพืชผักสวนครัว อย่างแหนอย่างเนี้ยยังมีขายเลยนะ แหนแดง หรือน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆ ไตโคเดอร์มา หรือว่าบิวเวอเรียอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีขายหน่อกล้วยหน่อเล็กหน่อใหญ่
พืช
ผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ มีมากมาย ไม้ยืนต้นเนี้ยสวยงามทั้งนั้นเลยเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะซื้อต้นไม้ราคาน่ารักน่ารักแบบเนี้ย
ก็
มาได้เลยนะที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติทุกวันเสาร์และอาทิตย์ต้นเดือน แต่เสาร์อาทิตย์เนี้ยเขามาในงานที่เรามาขายเนี่ยแหละ เป็นงานวันพ่อนะ เขาจัดนิทรรศการต่างๆ รวมทั้งผลงานทางวิชาการและก็ผลงานของข้าราชการต่างๆ ก็นำมาโชว์ไว้ในเต็นท์นี้ งานเนี่ยเขามีตั้งแต่วันที่สี่ถึงเจ็ดนะ ก็ถ้าได้ดูคลิปเนี้ยก็คืองานเขาเลิกแล้วนั่นแหละ ที่เอามาให้ดูก็เพราะว่าโซนต้นไม้เนี่ยเขามีทุกทุกวันเสาร์และอาทิตย์ต้นเดือนนะ ก็มาให้กำลังใจกันได้